วินาทีแมทธิว ดีน วิ่งโผเข้ากอดครอบครัว หลังไม่ได้เจอกันนาน1 เดือนเต็ม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวแมทธิว ดีน และภรรยาสาวลิเดีย ศรัณรัตน์ ดีน ทั้งคู่ได้แต่งงานกันหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีลูกชายและลูกสาว2คนอย่างน้องดีแลนทาวินดีน และน้องเจมี่ ยาธิดาดีน ขวัญใจพี่ป้าน้าอาหลายๆคน และหากใครที่ติดตามครอบครัวนี้อยู่จะทราบดีว่าทางด้านแมทธิวอยากมีลูกคนที่3มาก ออดอ้อนสาวลิเดียอยู่บ่อยครั้ง แต่ทางด้านภรรยาสาวก็ไม่ยอมใจอ่อนสักที ล่าสุดทางด้านสาวลิเดียได้ออกมาโพสต์คลิปพาลูกๆไปรับหนุ่มแมทธิวหลังจากที่ได้เดินทางไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนให้กำลังใจนักกีฬาไทย ที่ไปเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2020 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เป็นระยะเวลา1 เดือนเต็ม ซึ่งงานนี้ทันทีที่ได้เจอกัน ทางด้านก็รีบวิ่งโผเข้ากอดลูกๆทั้งสองคน รวมถึงภรรยาเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นไปทั้งหัวใจเลยทีเดียว